สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE SmackDown versus. Raw ครับ ปี สองพันหก นะครับผม ก็คลิปนี้ฮะเป็นแมชนะเออเป็นอารมณ์ประมาณแบบ Backstreet Bro นะฮะเออก็คือเป็นแมชเรียกว่า hardcore นั่นแหละเออประมาณง่ายๆแหละนะฮะเออ นี่ครับผมนะก็ แมชนี้ฮะเป็นแมชของสองนักมวยปล้ำที่ WWE พยายามที่จะลบนะฮะเออลบให้ทั้งสองคนนี่คือไม่มีชื่อนะ ใน WWE นะครับผมคนหนึ่งก็คือโมฮัมหมัดฮัสซานนั่นเองนะฮะเออจากกิมมิกนะฮะเออเรียกว่าหัวรุนแรงนะ เออนะครับผมนะกับอีกคนนึงฮะคริสเบนวานั่นเองนะฮะ เบนวานี่จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าอ่าโศกนาฏกรรมนะของแกกับครอบครัวนะครับผมเนาะ ก็เลยทำให้ WWE พยายามที่จะลบทั้งสองคนนี้ฮะไม่ให้มีชื่ออยู่ใน WWE แหละนะครับผมก็เรียกว่าห้ามเอ่ยนามแหละนะเออนะฮะใน แบบว่าถ้าเป็นทางการอะไรประมาณนี้นะฮะมาเจ้าเหม่งเปล่าอ้าวไม่โดนเอายังไงตีเออนี่ กระทุ้งใส่โต๊ะปูนี่เอาเอาแล้วยังไง ยังไงสีทางด้านของมูฮัมหมัดฮัสซานฮะเออ โดนอ่ะแล้วทำอะไรต่อจับโกดอ๋อหรือ อ๋อถ้า Backstreet Bro นี่น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบต้อง no ดี คิว อ่า no ดี คิว no pin นะฮะเออต้องเขาเอาอ่าเรียกว่า knock out อย่างเดียวเท่านั้นนะเออ นะครับผมนะมามาดูกันดีกว่าเบนวาฮะ มา คือเกมภาคนี้น่าจะเป็นเกมภาคเดียวเท่านั้นนะ น่าจะเป็นภาคสุดท้ายด้วยซ้ำนะครับผมที่มีเบนวาอยู่ในเกมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของนะมูฮัมหมัดฮัสซานก็มีอยู่ในเกมเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าหลังจากนั้นนี่คือมูฮัมหมัดฮัสซานเองแกก็เรียกว่านะเออทาง WWE นะโดนร้องเรียนมาไงนะว่าให้ลบชื่อให้พยายามให้แกเนี่ยออกจากสมาคมแหละอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ neckbreaker ลงไปครับโดยเบนวาเบนวาเออ stamina เออเกมภาคนี้นี่มันจะมีเรื่อง stamina เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมนะมาเบนวาถือไม้มาแล้วอ่ะ crossface ลงมาเอ้ยไม่ใช่ cross arm breaker ยังไงจังหวะนี้ยังไงยังไงก่อนฮะโอ้โหโมฮัมหมัดฮัสซาน นะหนีทนบ้าเออไม่ทนแฮะ ปล่อยก่อนละกันโอ้ยเบนวาเองก็เริ่มจะไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ ลากศพโมฮัมหมัดฮัสซานมาอ่าเบนวาบอกมาปะทะกันเปล่า จับเจอแมน suplex เลยเฮ้ย Suplex City Bitch ฮะนี่ Suplex City ฮะ พา triple German suplex ไปครับ มาเบนวาบอกเอ้ยโอ้โห มา stamina เดี๋ยว ขอรื้อฟื้น stamina แป๊บ มี finisher แล้วมานี่อาจับกดมันซะเลยกรรมการนับหนึ่งสองสามเรียบร้อยเอาเอาบทจะชนะก็ชนะง่ายกันอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ คริสเบนวาฮะ ชนะไปได้ในแมตช์นี้นะ โอ้ยบทจะจบก็จบง่ายเกินนะฮะ เออ เดี๋ยวหาอีกแมตช์หนึ่งละกันนะฮะ ในเกมภาคนี้นะอ่าเดี๋ยวเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงบ้างแล้วกันนะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวกลับมาครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาแถมกันอีกแมตช์หนึ่งเลยละกันฮะนี่ แมตช์นี้ฮะมิเชลแมคโคครับกับสเตซี่คีปเลอร์นะ เป็นกติกาพิเศษนะครับผมนะ Full Full Fantasy เออ ใช่ไหมถ้าถ้าชื่อผมผมพูดผิดยังไงขออภัยด้วยละกันนะฮะ เออนี่ เป็นการเอาหมอนมาตีกันนะนี่แน่อีเน่เออนี่สเตซี่นี่น่าจะเป็น อ่าสเตซี่นี่น่าจะใส่หมวกนะฮะ เออ ส่วนมิเชลแมคโคนี่ไม่ได้ใส่หมวกนะ เออ ฟาดใส่เต็มหน้าเลยเฮ้ย โอ้โห โอ้คนดูบอกเอ้ย อะไรเนี่ยฮะ เออ ต้องเกจหัวใจเต็มนะฮะ เออ นะครับผมนะ ถึงจะชนะได้นะ เออ นี่นะฮะ จะมีเกจหัวใจข้างบนอยู่นะ จริงๆนี่เกมเวอร์ชั่น เกมเรียกว่าอย่างไรดีล่ะ เออ ปกตินี่จะเป็นในส่วนของอ่า bra and panty ใช่ไหม ถ้าในยุคเก่าๆนะฮะ แต่ว่ายุคนี้มันเปลี่ยนแล้วไงนะ เปลี่ยนมาเป็น Ruthless Aggression แล้วนะฮะ แล้วก็จะมาในยุค พี จี แล้วนะครับผม จะมาถอดทรงถอดเสื้ออะไรให้คนดูนี่ไม่ได้นะ เออ นะครับผมนะ มิเชลแมคคูนี่ภรรยาป๋าอันนะ เออ ยังไม่ได้เข้า Hall of Fame นะฮะ ส่วนสเตซี่นี่เพิ่งเข้าเมื่อสองปีที่แล้วนะครับผมนะ เออ นะครับผมเนาะ มา มาดูกันดีกว่ามิเชลแมคคูฮะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมภาคแรกนะฮะ ของมิเชลแมคคูนะ ภรรยาในชีวิตจริงของป๋าอันเนี่ยแหละนะฮะ มา ยังไงซิโห กลายเป็นว่าสเตซี่เหมือนจะโดนยับยับเลยจังหวะนี้เนี่ยฮะ ต่อยเคเคกระบาลสักทีหนึ่งฮะ เออ มิเชลแมคโคอ่ะหยิบหมอนมาอีกครั้งตี เออ นี่เป็นไงล่ะ เหมือนต้องเอาหมอนมาตีให้ได้นะฮะ เออ เกรดมันจะขึ้นนะ ถ้าตี เอ่อ ถ้าแบบว่าสู้กันแบบปกตินี่คือเกรดมันไม่ค่อยขึ้นมั้ง นะฮะ นี่ มายังไงซิสเตซี่ฮะ โดนยับยับเลยจังหวะนี้ เอาเคาน์เตอร์มาได้ แยบหนึ่งทีก่อน ตีอีกแล้ว ยังไง สเตซี่ตีกลับบ้างแล้วนี่ มิเชลแมคโคฮะ ฮะ ยังไงซิสเตซี่ สเตซี่นี่ถ้าผมจำไม่ผิดเลยคือเหมือนเธอไม่ได้อยู่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ก่อนหน้านะฮะ เธอนี่จะไปอยู่แบบเป็น Nitro Girl ใน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาก่อนนะ ก่อนที่เรียกว่าตอนโดน take กิจการนี่ก็คือเธอเนี่ยแหละนะ มาเป็น มาเป็นผู้จัดการมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ให้ดัตลี่บอยนะฮะ เออ นะฮะ สเตซี่เนี่ย นะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละครับผมนะ เออ ภาพจำของเราก็นั่นแหละดัตลี่บอยนั่นแหละมั้งนะฮะ เออ การอยู่กับดัตลี่บอยนะ สเตซี่คีบเลอร์นะครับผมเนาะ อาจจะไม่ได้แบบว่ามีอ่าได้ปล้ำอะไรที่แบบว่ามีมีความทรงจำนะเออเท่าไหร่นะครับสำหรับสเตซี่นะเออ นะ ส่วนมิเชลแมคโคนี่ก็อย่างที่เรารู้กันแหละนะฮะ ภรรยาป๋าอันนะฮะ เคยได้แชมป์ Women มา Divas มานะฮะ เออ นะครับผมเนาะ มา มาดูกันดีกว่าสเตซี่ทำไมอยู่ดีๆ เหมือนโดนอัดมามานี่ เออ กระทืบใส่ขากระทืบนี่ฮะ สเตซี่บอกเอาโดนเคาน์เตอร์ครับ โดยมิเชลแมคโคโดนแยบหนึ่งทีก่อนมา ยังไงจะเอาหมอนตี ยังไงซิมา นี่แน่ เออ นี่ นี่แน่ตีกลับไม่ได้ ตีกลับเลยนี่ เออ ฟาดใส่หัวเลยฮะ เออ เริ่มมึนแล้วโห สเตซี่ เริ่มมึนแล้วฮะ เออ มิเชลแมคโคมายังไงต่อซิ มานี่หยิบหมอนมาตีอีกแล้วโห คิดว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สมัยนี้นี่น่าจะไม่มีแล้วแหละนะฮะ ไอแมตช์ประเภทนี้นะ เออ นะฮะ เออ คือมันจะกลายเป็นมวยปล้ำที่แบบว่ายังไงอะ คืออาจจะไม่ได้ดู อ่า บันเทิงกว่าเดิมแล้วแหละนะฮะ เออ แต่ว่าจะเน้นใน part จริงจังขึ้นนะสำหรับมวยปล้ำหญิงนะครับผม แล้วมิเชลแมคโคฮะ เออ ตีไปตีมาฮะ เอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะ นี่ครับผมนะ อ่ะ ยังไง นี่ผู้ชนะในแมตช์นี้นี่ มิเชลแมคโคนั่นเองฮะ
Michelle McCool.
เออ นะฮะ นี่เอาชนะไปได้ในแมตช์นี้ครับผมนะ มิเชลแมคโคฮะ นะ ยังไงสี จุ้มเหม่งไปอีกทีนึง เออ เอาคราวนี้สลบเร็วโห ปุยไฟ โอ้ย ปุยไฟกระจุยกระจายฮะ หมอนแตกเลยนี่ เป็นไงล่ะ นี่สะใจค่ะนะฮะ นี่ฉันชนะนะอ้าแจกหมอน เออ นี่ โอ้ มิเชลแมคโคฮะ เออ โอเคครับผมนะ ก็ถือว่าเป็น สอง แมตช์ละกันนะในเกมภาคนี้นะ WWE SmackDown versus. Raw ปี สองพันหก นะครับผมเนาะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยว part ถัดไปนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นในส่วนของ จี เอ็ม Mode กันบ้างแล้วแหละนะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็รอดูรอติดตามกันได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ